วันนี้จะพามาทอดหมูกรอบวิธีที่สวยแล้วก็กรอบที่สุดนะคะ ให้วางหมูลงไปแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็สาดน้ำมันค่ะ นี่นะคะ จะทำให้เขาพองนะคะ ถ้าเราคว่ำหน้าเขาลงไปเขาจะไม่มีที่ขยายแล้วก็พองนะคะ เขาจะไม่ค่อยพองนะคะ ถ้าเราใช้วิธีนี้ หนังหมูเราจะพองนะคะนี่นะคะ ให้หยอดน้ำมันลงไปให้หมดนะคะ ตรงที่ยังไม่พองนี่ ให้ทำอยู่อย่างนี้นะคะ จนเขาพองหมดทั้งแผ่นนะคะ นะคะ ตรงไหนยังไม่พองเนี่ยเอาน้ำมันราดลงไปนะคะ อุณหภูมิน้ำมันต้องได้ที่นะคะ นี่ค่ะ ลองไปทอดกันดูนะคะ ต่อแผ่นที่สองเลยนะคะ แผ่นแรกเสร็จแล้วเราก็เอาแผ่นที่สองลงค่ะ นี่นะคะเขาจะพองดีมากนะคะ นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ลองมานะคะ ทำให้เขาขยายตัวได้ง่ายพองดีนะคะ วิธีการเลือกสามชั้นก็เหมือนกันนะคะ ถ้าสามชั้นที่ขนเขาปูดดีๆขนหนาๆ เป็นตอๆเป็นแผ่นนะคะ ไม่ต้องไปเอานะคะ เวลาเลือกสามชั้นให้ลูบสามชั้น ลูบแล้วไม่มีตอขนเยอะๆนะคะ นะคะ พอเขาพองตัวดีแล้วเราผ่อนไฟนะคะ ผ่อนไฟแล้วก็ทอดไป 20 นาทีจนกว่าเขาจะสุกนะคะ พองดีแล้วก็ทิ้งไว้ 5 นาทีแล้วก็กลับด้านลงไปนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ พอ สัก 5 นาที 6 นาทีแล้วเราก็กลับด้านนะคะ นะคะ ไฟอ่อนนะคะ เพื่อไม่กลัวหมูไหม้เราจะทิ้งไว้อีกสัก 5 นาทีนะคะ ทีนี้เราปิดฝาเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวสักพักนึงเราจะมาเอาขึ้นนะคะ ให้ได้10กว่านาทีนะคะ15-16นาทีหรือว่า20นาทีนะคะ ทอดให้กรอบค่ะ ชอบกรอบมากทอดนานชอบกรอบน้อยทอด กรอบกำลังดีนะคะ เดี๋ยวท่านมาดูอีกรอบนะคะ ทีนี้หมูกรอบเราก็ได้ที่แล้วนะคะเราก็เอาขึ้นเลยนะคะ นี่นะคะทุกอย่างก็จะแบบ กรอบแล้วนะคะ เอาขึ้นเลยจ้า นี่นะคะก็เป็นอันว่า เสร็จแล้วนะคะ หมูกรอบของเราจ้า นี่นะคะ วิธีตากหรือวิธีทำให้ไปดูใน คลิปอื่นๆนะคะ คลิปข้างล่างเลยค่ะ คลิปวิธีทำหมูกรอบทั้งหมดนะคะ จะอยู่ข้างล่างค่ะ มีทั้งวิธีตากแดดและไม่ตากแดดนะคะ ถึงจะยังไงก็ทอดเหมือนเดิมจ้ะ จะตากแดดหรือว่าไม่ตากแดด ก็วิธีทอดก็เหมือนเดิมให้มาดูวิธีทอดตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า
สำหรับหมูกรอบชุดนี้นะคะ สามารถทำเมนูได้หลายๆอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ผัดกระเพราผัดพริกแกงนะคะ หรือว่าเป็นข้าวหน้าหมูกรอบก็อร่อยนะคะ ที่เราทำขึ้นมานี้นะคะ ก็คือขายที่ร้านเลยจ้า อยู่ที่หนองเกดน้อยนะคะ โค้งวัดหนองเกดน้อยจ้า พัทยาอำเภอบางละมุงนะคะ เข้าไปหาได้นะคะใน Grab Food จ้า